เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆเลยนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มว่านธนกฤต ที่ล่าสุดเกิดอุบัติเหตุหลังจากที่เจ้าตัวขับรถยนต์ นะคะชนท้ายรถเก็บขยะของเทศบาลนครนนทบุรีเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ด้านนายสุเทพรัตน์คุยอายุ 49 ปี เป็นคนขับรถเก็บขยะให้การว่าขณะขับรถออกเก็บขยะตามถนนกรุงเทพนนท์มุ่งหน้าไปยังแยกติวานนท์มีนายวิรัตและนายชูศักดิ์เป็นพนักงานเก็บขยะท้ายรถ แต่พอมาถึงซอยกรุงเทพนนท์ 13 ได้มีรถเก๋งขับมาชนท้ายรถเก็บขยะอย่างจัง จึงรีบลงมาดูพบว่าพนักงานได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาของนักร้องหนุ่มว่านธนกฤต พนักงานสอบสวนต้องรอผลตรวจจากแพทย์ก่อน เนื่องจากหลังเกิดเหตุนักร้องหนุ่มรีบไปโรงพยาบาล จากนั้นจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด